สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิป สิบสอง ราศีนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หรือ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าเสียงของกิ่งฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่งหายจากการเป็นป่วยไข้นะคะ เป็นการป่วยที่ยาวนานมากนะคะ เป็นประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้นะคะ เอ่อ อันนี้ก็คือเป็นโรคไข้หวัดธรรมดานะคะ ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบไม่ใช่พี่โคนะคะ <laughs> เอ่อ ก็คือ เอ่อ เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา อากาศเปลี่ยนแปลงก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะ อ่า แต่ก็แค่แจ้งเอาไว้เฉยๆว่า เพราะว่ากิ่งฟ้าอาจจะ เอ่อ มีเสียงสะดุดบ้างเล็กน้อย หรือว่าระหว่างที่ทำนายดวงบางทีมันอาจจะ เอ่อ มีเสียงแปลงๆบ้างก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะก็ เอ่อ อย่างเช่นเดิมนะคะ ขออนุญาตแจ้งก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะ ว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมคือกว้างนะคะ ฉะนั้นเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ แต่ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทาง อ่า เป็น อ่า ไกด์ไลน์แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้ทำเป็นถือว่าเป็นการกุศล ถือว่าทุกท่านได้เข้ามาดูไม่ต้อง อ่า เสียตังค์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือมาดูเพื่อเป็นแนวทาง เป็น guideline อะไรที่ต้องระมัดระวัง อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็เก็บเป็นกำลังใจประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเรากำหนดดวงชะตา อ่า อย่างที่กิ่งฟ้าพูดเป็นประจำเลยนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ กิ่งฟ้าคิดว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่า
สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะคะ ทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ ราศีธนู Not sure Joy อ่า การบำรุงรักษาแล้วก็ความสุขมาเลยทีเดียวนะคะ The Lovers Four of Cups The World Page of Pentacles The Fool Knight of Wands Ace of Swords Page of Wands Seven of Swords Nine of Pentacles Six of Cups and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Nine of Wands พลังงานอันดับแรกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสุขมาเลยนะคะ ราศีธนูนะคะ คุณเองอาจจะได้รับข่าวดี ความสุข ความสุขใจ ความสบายใจมากขึ้น หรือว่าบางท่านอาจจะมีโอกาสได้ร่วมพิธีงานมงคล หรือว่าคุณเองอาจจะมีพิธีมงคลเอง หรือว่าอาจจะมีงานมงคลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นรอบตัวคุณนะคะ ที่คุณต้องไปร่วมงานด้วย หรือเป็นงานของคุณที่คุณเป็นเจ้าภาพก็ตามนะคะ ช่วงนี้จะค่อนข้างดี หรือว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะ อาจจะมีโอกาสที่คุณเองอาจจะได้รับการชื่นชม การชมเชย อ่าหรือว่าอาจจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถือว่าดีเป็นสัญญาณข่าวดีที่ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนประหนึ่งได้เจอปาฏิหาริย์เลยนะ เอาจริง แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะมีคน take care นารีอุปถัมภ์หรือว่ามีคนคอยหนุนนำคอยช่วยเหลือนะคะ ช่วงนี้จะเป็นที่รักเป็นที่เมตตาเป็นพิเศษเลย ใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวโคกับต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่น สื่อออนไลน์เทคโนโลยีความทันสมัยช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษ หรือเป็นอาชีพอิสระเป็นอาชีพที่ไม่อยู่ติดกับที่นะคะ หรือว่าเป็นอาชีพอะไรที่บางท่านอาจจะมีโอกาสได้กลับไปทำอะไรเดิมๆเก่าๆก็ได้นะ หรือว่าต้องเอางานเดิมๆงานเก่าๆออกมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งก็เป็นได้ ช่วงนี้ถ้าคุณเองต้องฝ่าฟันในการทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จ แต่มันอาจจะต้องปาดเหงื่อนิดนึงก่อนที่จะได้มันมา หรือต้องเจอบททดสอบบทเรียนก่อนที่จะได้มันมานั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอ่า The High Priestess ขึ้นมา Ten of Cups นะคะอู้ The Strength ขึ้นมาด้วย Ten of Pentacles นะคะอ่ะนี่ขึ้นสองใบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ สับอีกทีหนึ่ง โอ้ ดีมาก Two of Wands การเจริญก้าวหน้า การก้าวกระโดด เรื่องการงานของคุณค่อนข้างดวงปังดวงขึ้นมากๆ ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้แสดงศักยภาพได้เต็มที่ แล้วก็รวมถึงคุณจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมในเนื้องานของคุณ เนี่ยนารีอุปถัมภ์จริงๆด้วย หรือว่าตัวคุณเอง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ดูกิ่งฟ้าอยู่เนี่ย อาจจะแปลว่าคุณเองมีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่ง อยู่เหนือหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ประหนึ่งอยู่เหนือดราม่าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าคุณเป็นคุณที่เป็นผู้ชายนะคะ มาดูกิ่งฟ้าเนี่ยอาจจะมีผู้หญิงคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับกำลังใจจากครอบครัวจากคนรอบข้างค่อนข้างดี ถ้าใครทำบริษัทครอบครัว หรือเป็นงานที่คุณเองอาจจะต้องสืบทอดตระกูล สืบทอดมรดก หรือว่าความสามารถทางพันธุกรรมก็ได้ อย่างเช่น สมมติคุณพ่อคุณแม่ของคุณเป็นนักวาดรูป คุณเองอาจจะเป็น นักวาดรูปหรือครีเอทีฟก็ได้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องศิลปะก็ได้ อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ แล้วพลังงานขึ้นถ้าสมมติคุณเองจะย้ายที่ทำงานไปทำงานที่อื่น ไปทำงานสายงานใหม่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะ เป็นช่วงเวลาดีในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยพลังงานขึ้นดีมาก ความอุดมสมบูรณ์หรือคุณอาจจะมี connection เพิ่ม แล้วไพ่ขึ้นสร้างโอกาส คุณจะมีโอกาสใหม่ๆยื่นเข้ามาหาตัวคุณ คุณเองมีโอกาสที่จะดวงการงานของคุณเนี่ยเหมือนเจริญเติบโตเจริญก้าวหน้าได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม เรียกว่าได้ดีจนผู้คนอิจฉาเลยทีเดียวนะคะอ่ะคุณเองอาจจะควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้อยู่หมัดแก้ไขสถานการณ์ได้เก่งมากๆ แล้วไพ่ขึ้นสมาธิ คุณจะมีสติและปัญญาที่ดี หรือว่าช่วงนี้ถ้าคุณอยากได้อะไรหมั่นนั่งสมาธิสวดมนต์เป็นประจำ เรื่องการงานของคุณจะยิ่งปังและโด่งดังมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ใช่มันจะมีเหตุออกจากคุณไปนะคะ ถ้าคุณสังเกตนะ คือถ้าสมมติว่าใครที่เข้ามาในชีวิตแล้วมาฉุดรั้งคุณ หรือว่ามานินทาว่าร้ายทำอะไร คือไม่ต้องไปใส่ใจ แล้วไม่ต้องไปคบกับคนเหล่านี้นะคะ ถ้าเลือกได้ให้ถอยจากคนที่เป็นพวก toxic จะดีที่สุดนะคะ อย่าไปจับกลุ่มนินทาหรืออะไรพวกนี้นะคะ คือมันเป็น basic ที่คุณอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่กิ่งฟ้าเองต้องพูดนะคะ เพราะว่าพลังงานเหล่านี้เนี่ย ถ้าสมมติคุณไปยุ่งกับคนที่ toxic ในเรื่องการทำงาน หรือว่าแบบไปนินทาว่าร้ายคุณเองขอโทษนะคะ ขอขอพูดใช้คำบ้านๆเลยคุณจะซวยไปด้วยนะคะ คุณจะได้รับความเดือดร้อนไปด้วย ฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับคนเหล่านี้ถ้าเป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าเราเป็นเองเนี่ยต้องระมัดระวังวิบากกรรมเข้าตัวนะคะ หรือทำให้คุณเองอาจจะเจออะไรที่มันเหมือนแบบขัดดวงขัดลาภของคุณ เปรียบเปรยนะขัดลาภในเรื่องการทำงานของคุณนั่นเองนะคะ แต่ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องการทำงานของคุณไพ่ขึ้นฟื้นฟูเห็นไหมมันกำลังจะดีขึ้น มันกำลังที่จะเหมือนพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดี หรือว่าคุณเองอาจจะได้เจอพลังงานด้านดีๆ พลังงานด้านบวกนะคะ หรือว่าคุณเองอาจจะมีงานสามารถทำให้คุณแบบอาจจะชดใช้หนี้สินได้เลยอะไรประมาณนี้เราไพ่ขึ้นสะพานบุญอาจจะมีคนคอยแนะนำให้คุณรู้จักกับคนใหม่ๆ หรือมี connection เพิ่มก็เป็นได้นะคะ บุญจะหนุนนำคุณค่ะ ถ้าเรากระทำในสิ่งที่ดีเรามีความขยันหมั่นเพียรมีความตั้งใจคุณจะได้ดีโดยปริยายเลยนะคะ ถัดไปเรามาดูในเรื่องการเรียนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ การเรียนของคุณเนี่ยถ้าเราตั้งใจเราไม่ขี้เกียจคือบางทีคุณก็มีติดขี้เกียจอยู่บ้างนะคะอ่าไพ่ขึ้นดีมาก แต่มันคือต้องใช้เวลาไพ่ขึ้นมาต้องใช้เวลาอ่านในช่วงนี้คุณเองอาจจะต้องอ่านเยอะเอ่อตั้งใจเยอะบางคนอาจจะบอกว่าอ่านจนตาเป็นหมีแพนด้าแล้วนะคะ หรือว่าเอ่อช่วงนี้อาจจะงานโปรเจกต์อะไรต่างๆเยอะก็เป็นได้ แต่จริงๆเรื่องการเรียนของคุณขึ้นค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีนะคะเอ่อเราไพ่ขึ้นนะคะในเชิงคำว่าช่วงนี้อาจจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องการเรียนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะอ่าแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเรื่องการเรียนของคุณค่อนข้างไปฉลุยนะคะ แต่แค่มันอยู่ที่การกระทำของคุณ ถ้าเราขี้เกียจก็เป็นไปตามนั้น แต่ถ้าเราขยันปังแน่นอนในเรื่องการเรียนนะคะ เรามาดูในเรื่องการเงินค่ะเป็นยังไงบ้าง Queen of Wands ขึ้นมานะคะ Judgment Seven of Cups นะคะ Knight of Swords The Magician หาเงินได้เก่งเนาะแต่ใช้เงินเก่งเนี่ยเออแปลกนะขึ้นมาอีกแล้วขึ้นงานมงคลนะเออมันเหมือนหมดไปกับงานมงคลหรือเราเองอาจจะต้อง เอ่อเอาเงินตรงนี้ไปร่วมร่วมอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานมงคลหรือเราอาจจะมีเองก็ได้บางคนอาจจะแต่งงานมั่นหมายหากเป็นเช่นนั้นก็ดีใจด้วยแสดงความยินดีด้วยล่วงหน้านะคะเรื่องเงินของคุณนะคะมันอาจจะเอ่อมันเหมือนหามาได้เรื่อยๆคุณไม่อับจนแน่นอนคุณไม่เดือดร้อนในเรื่องการเงินแต่แค่ว่าใช้เงินเก่งมีเหตุต้องใช้ออกไปหรือเราอาจจะมีกิเลสยั่วยุที่เราอยากใช้ออกไปไพ่ขึ้นอำนาจบารมีอาจจะใช้เงินไปกับการเข้าสังคมหรืองานมงคลอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปเมื่อครู่นี้นะคะแต่ถามว่ามีเงินเข้ามาเรื่อยๆไหมไพ่ขึ้นว่ามาเรื่อยๆอยู่แล้วตัวคุณเองมีคน support ในเรื่องการทำเงินหรือว่าคุณเองอาจจะมีเงินเป็นทุนเดิมอยู่แล้วคือมันเหมือนเงินเข้ามาดีเป็นกอบเป็นกำเลยนะเอาจริงๆเงินค่อนข้างโอเคนะคะเงินใช้ได้มากๆหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเงินได้มาจากมรดกตกทอดหรือใครให้คุณมาหรืออาจจะได้ของล้ำค่าของมีค่ามาก็เป็นได้นะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะได้ทำประกันหรือว่าได้เงินจากประกันก็เป็นได้นะเป็นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีอะไรที่ต้องพูดเพิ่มเติมไพ่ขึ้นสง่าผ่าเผยกับอำนาจบารมีจริงๆขึ้นมาเนี่ยคือมันคือเกี่ยวโยงกันเลยคือเงินของคุณเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะคะหรือว่าเงินของคุณค่อนข้างเพิ่มพูนนะคะนี่เห็นไหมขึ้นเหมือนกันเลยเป็นลักษณะของคำว่าเงินของคุณไม่อับจนอุดมสมบูรณ์อ่าดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่มันอยู่ที่สายอาชีพของคุณด้วยนะคะมันแล้วแต่บุคคลบางคนบอกว่าอ๋อยังไม่เห็นรวยขึ้นสักทีมันอยู่ที่ความคิดของคุณค่ะคุณพอใจมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะคะความรักกันดีกว่าคนโสดสนิทช่วงนี้ถ้าโสดแล้วจะดีกว่านะคะช่วงนี้ถ้าจะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นรักที่ค่อนข้างแตกต่างกันหรือรักต่างวัยกันค่อนข้างจะเยอะที่จะเข้ามานะคะคือแกปในเรื่องอายุอาจจะแตกต่างกันไปเลยหรือว่า generation หรือช่วงนี้คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ตรงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะแต่ถามว่ามีเข้ามาไหมถ้าเราไม่ปิดกั้นมันมีค่ะมีมีเจอจากการอีเวนต์เนี่ยแหละเหมือนหรือว่าเจอจากการทำงานเจอจากการพบปะผู้คนนะคะมีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะแล้วก็พลังงานขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ยคือคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ต้องระมัดระวังนิดนึงว่าอาจจะเป็นคนที่เราเหมือนไม่ได้โอเคด้วยอะค่ะคืออาจจะเป็นคนที่ยังไม่ศีลเสมอกันอ่าฉะนั้นเลยบอกว่ามันมีความแตกต่างกันเยอะกิ่งฟ้าเลยบอกว่ารอไปก่อนตอนนี้เราไปลุยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอื่นๆไปก่อนเรื่องเรียนไปก่อนก็ได้นะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนตัดสินใจที่จะมีใครนะคะแต่มีโอกาสที่จะมีคนเดิมๆคนที่คุณเคยรู้จักได้กลับมารู้จักกันอีกรอบนึงก็เป็นได้สำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์แต่ถ้าคุณคุยแล้วมันไม่คลิกกันมันจะจบกันเร็วมากแต่ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันจะไปต่อยาวๆเลยเนี่ยแล้วไพ่ขึ้นว่าคุณทั้งสองคนอ่ะมีโอกาสได้เป็นแฟนกันสูงมากๆเลยนะคะคนใดคนหนึ่งที่เราคุยแล้วรู้สึกคลิกจริงๆรู้สึกว่าไม่เคอะเขินไม่รู้สึกอึดอัดเวลาคุยกันรู้สึกได้รับพลังงานด้านบวกคนนั้นแหละคุณจะได้ไปต่อเนี่ยเห็นไหมจริงๆอาจจะได้ข่าวดีในเรื่องในเรื่องมีแฟนเออนะสละโสดเป็นไปได้นะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้คนที่มีแฟนเป็นยังไงเรามาระวังเรื่องการทะเลาะกันจากเหตุการณ์ภายนอกจากบุคคลอื่นต้องเรามาระวังแต่มันเป็นการทะเลาะที่แบบเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ถ้ามันทะเลาะกันเรื่องเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองต้องเรามาระวังถึงขั้นเลิกลากันได้นะคะช่วงนี้แต่กิ่งฟ้าไม่อยากพูดคำนี้นะแต่เป็นคำเตือนอย่าอย่าแบบเวลาคบกันอย่าอะไรที่แบบกระเป๋าเดียวกันจนเกินไปหรือว่าอะไรที่มันเป็นการหยิบยืมกันมันมีปัญหากันเกิดขึ้นได้นะคะมองเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครอะไม่ว่าเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นแฟนหรือเป็นอะไรอันตรายนะคะน่ากลัวนิดนึงแต่ถ้าคุณทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหาในเรื่องเงินเรื่องทองไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมันก็ไม่มีปัญหามันอยู่ที่คู่ของคุณด้วยแต่ช่วงนี้แค่เรามาระวังแบบเรื่องแบบเขาเรียกว่าจุกจิกอะเรื่องจุกจิกที่มาจากปัจจัยอื่นทำให้คุณทั้งสองคนเดือดกันได้เออต้องระวังตรงจุดนี้แล้วกันนะ อ่ะแต่กิ่งฟ้ามองว่าถ้าคุณทั้งสองคนรักกันจริงเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอืมสำหรับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไง คนที่แต่งงานไปเรื่อยๆค่ะ ถือว่าดีนะคะ ถ้าใครคิดจะมีบุตรมีลูกต้องพบแพทย์ปรึกษาแพทย์นะคะ หรือบางท่านอาจจะรับน้องหมาน้องแมวมาก็เป็นได้นะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพเนี่ย เอ่อ เรามาระวังในเรื่องโรคเก่าจะกลับคืนมา โรคเก่าหมายถึงว่าอะไร พฤติกรรมเก่าๆ อย่างเช่นเราอาจจะนั่งนานเป็นออฟฟิศซินโดรม เคยหายแล้วกลับมาเป็นอีกอะไรเงี้ย หรือบางท่านอาจจะระมัดระวังในเรื่องความโศกเศร้าเสียใจ เอ่อ อาการเครียดนะคะ อาจจะอาการหม่นหมองอะไรต่างๆ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องสภาวะจิตใจก็ได้นะคะ หรือเรามาระวังเรื่องความดันโลหิตต่างๆ อะไรพวกเนี้ยมันจะตามเข้ามา อ่า ถ้าการทำบุญ กิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าทำบุญกับคนที่มีพระคุณก่อน หรือพระในบ้านก่อนถ้าเรามีพ่อแม่ มีพ่อแม่บุญธรรม พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรานะคะ อย่าลืมดีกับพวกเขากลับด้วยนะคะ เขาเรียกว่ากตัญญูกับพวกเขากลับด้วย แต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามันมีสองมุมมอง มีมุม dark มีมุมสว่างนะคะ กิ่งฟ้าก็จะพูดเสมอว่ากิ่งฟ้าเข้าใจ แล้วก็แต่ละคนเจอมาเหตุการณ์ไม่เหมือนกัน กิ่งฟ้าก็จะพูดเสมอว่ากตัญญูเท่าที่เราไหว ทำเท่าที่เราไหว ทำแบบโดยที่เราไม่เดือดร้อน หรือว่าไม่ขัดขืนจิตใจของเราอะค่ะอ่ากิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้อะไรควรทำไม่ควรทำนะคะ จงทำในสิ่งที่ตัวเราเองหรือผู้อื่นไม่เดือดร้อนแค่นั้นพอจบนะคะ ถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดี ทำบุญทำได้ทุกรูปแบบทำไปเลยนะคะ ไม่จำกัดความ อ่ะ ไพ่ขึ้นฐานบุญมาเลยทีเดียว เพราะพูดเรื่องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการสร้างอาคารบ้านเรือน อ่า สาธารณประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นที่เป็นอิฐหินปูนทราย อย่างเช่น สร้างโรงพยาบาล สร้างห้องน้ำ อ่า สร้างวัด สร้างอ่าเมนนะคะ เผาศพอะไรเงี้ย คือเป็นการร่วมบุญเกี่ยวกับเรื่องการสร้างทุกๆอย่างนะคะ จะยิ่งดีนะคะ อืม แล้วก็สำหรับเรื่องการ สวดมนต์นั่งสมาธิสำคัญมากๆสำหรับชาวราศีธนู การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าจะแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอ เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้นะคะ แล้วก็ นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ สามถึงแปด นาทีเป็นต้นไปจะดีสำหรับชาวราศีธนูมากๆ ถ้ายิ่งมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะคะ กิ่งฟ้าขออนุโมทนาบุญด้วยล่วงหน้ากับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กระทำในสิ่งที่ดีนะคะ ในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ก็ลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิดูได้ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือวาดรูปวาดเขียน social detox ละจากสื่อออนไลน์ไปทำอย่างอื่นบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นการออกกำลังกายเล่นฟิตเนส เล่นโยคะเป็นต้น หรือว่าการทำถัก knitting ทำงานฝีมือ มันทำให้เกิดสมาธิได้ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ วาดรูประบายสีก็ช่วยได้เยอะนะจริงๆแล้ว แต่กิ่งฟ้าจะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงปรับสมาธิจะช่วยเหลือได้ดี เอาเป็นว่าก็ชาวราศีธนูนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเรารับพลังงานด้านบวกแล้วอย่าลืมส่งต่อพลังงานด้านบวกให้กับคนอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ารับอย่างเดียวไม่เคยให้เลย กิ่งฟ้าเชื่อเสมอนะคะ การที่เราได้รับพลังงานด้านบวกมาแล้วเราได้ส่งต่อให้กับผู้อื่นนะคะ ยิ่งให้เรายิ่งได้ พลังงานด้านบวกจะไม่มีวันหมด ยิ่งให้เรายิ่งได้ ทวีคูณขึ้นมาด้วยซ้ำไป ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆ พลังงานของคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีมากๆ ฉะนั้นยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ